สวัสดีค่ะ MoneyMany นะ มื้อนี้ขอนำเสนอ 8 ธุรกิจมาแฮงแซงโควิดปี 2021 ที่คนตกงานต้องรู้
One, two, three, come on!
มาถึงธุรกิจที่ 4 แล้วจ้ะนะธุรกิจที่ 4 นี่ธุรกิจด้านการแพทย์นะคะอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์ก็ยังอยู่ต่อนะคะ ผู้ใดที่เคยมีประสบการณ์ด้านการขายต่างๆนะคะก็บ่น่าจะที่จะลืมนะคะการไปหาสมัครงานที่อยู่ในบริษัทหรือเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการแพทย์นะคะบ่ว่าจะเป็นขายยาขายอาหารขายยานี่บ่แม่นยาเสพติดเด้อคือขายเวชภัณฑ์ค่ะนะคะขายเวชภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ทั้งเบิดเลย อันใดที่ว่าดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะ เฮ็ดให้มันไปกับยุคโควิดได้นะคะเอาง่ายๆเลยนะคะแมสนะผ้าปิดจมูกนะคะแว่นตานะคะกันซุ่มน้ำลายนะคะอีหยังก็เฟซชิลต่างๆนะคะที่สามารถเฮ็ดให้ มันไปนำกันกับธุรกิจด้านการแพทย์ได้นะคะก็สามารถที่จะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและก็มาแฮงแซงโควิดเราจะต้องไปให้มันก่อนโควิดฮู้ว่าโควิดมันอาจสิมารอบ3คิดว่ามันอาจสิมารอบ3ละซัววัคซีนสิมาจักสิยามใดเพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะเฮ็ดให้จุดขายตรงนี้เกิดขึ้นได้รวมถึง กลุ่มความสวยความงามนะบิวตี้ทั้งหลายแลนะคะก็ยังที่จะอยู่คงทนได้อยู่นะเพราะว่าหยังต่อให้เฮาปิดแมสบ่ได้ทาลิปสติกหลายๆคนก็ยังไปเฮ็ดปากกระจับไปซื้อลิปสติกแพงๆมาใส่ไปซื้อลิปสติกยี่ห้อดีๆมาทานึกออกบ่คะเพราะฉะนั้นธุรกิจด้านการแพทย์และความงามแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆยังอยู่ในอันดับที่ 4 ของปี 2564 จ้า ธุรกิจที่ 3 นะคะ เว้าเรื่องนะ ธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิตนี่อันนี้มาทางนี้โดยตรงยังอยู่ในอันดับ 3 นะคะธุรกิจประกันภัยและ ประกันชีวิตนะคะบ่ว่าหยังล่ะนะคะประกันโควิดเป็นจั่งใดล่ะโอ้ยปีว่างหันขายถล่มทลายเนาะค่ะปีนี้ก็ยังมีคนต่ออายุต่อเนื่องแล้วก็ยังมีคนถามหาเพราะฉะนั้นธุรกิจด้านการประกันภัยประกันชีวิตนะคะก็ยังเป็นอันดับต้นๆของเทรนด์ของอาชีพที่น่าสนใจอยู่เพราะฉะนั้นคนที่ตกงานนะคะถ้าคุณยังคิดว่า โอกาสที่ไล่มาตั้งแต่ข้อ 8 ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยข้อ 8 ข้อ 7 ข้อ 6 ข้อ 5 มาเรื่อยๆเนี่ยยังบ่แม่นแนวเจ้าของอยู่สิไปขายสตรีทฟู้ดก็จักสิขายแนวกินอีหยังเฮ็ดแนวกินก็บ่เป็นซัวสิใส่กะเทผงชูรสใส่ว่าซั่นจังซี้นะคะเพราะฉะนั้นนะถ้ายังคิดแนวเจ้าของบ่ออกนะอาชีพขายประกันนะคะก็ยังเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะถ้าบ่อยากขายประกันคนประกันชีวิตคนก็ไปหาขายประกันรถก็ได้นะคะขายประกันอัคคีไฟภัยไฟหยังก็ไฟไหม้บ้านต่างๆนะสามารถที่จะขายประกันแบบนั้นได้คือกันนะคะก็ยังเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะมาอันดับที่2ล่ะค่ะนะคะอันดับที่2นี่เบยเบยเบยเลยนะคะอันดับที่2เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะก็พยายามนะคะโตนุ่นเองก็เป็นสิ่งที่กำลังพยายามอยู่อัดคลิปเว้าจ่อยๆอยู่เดี๋ยวนี้นะคะก็คือเป็นอาชีพที่2นะคะที่เฮาอยากจะเฮ็ดแล้วก็อยากจะให้มันรุ่งเรืองนะคะนั่นก็คืออิหยังนั่นก็คือธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆธุรกิจการจัดทำคอนเทนต์ นะคะคอนเทนต์นะพวก เฮ็ดยูทูบเบอร์นะคะรีวิวสินค้าอันนี้โอ้ยังอยู่อันดับ2มาเลยเด้นะคะเพราะหยังนะการโฆษณาซุมื้อนี้นะคะโทรทัศน์หลายช่องมันก็โฆษณาน้อยลงหรืออาจจะคิดเงินค่าโฆษณาหลายขึ้นหรือนะคะมันเข้าไปอยู่ในรูปแบบนะการโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็น LINE Facebook นะคะแล้วก็มาในส่วนของ YouTube ก็ยังมีอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยเฮ็ดให้อาชีพรีวิวสินค้าอาชีพยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่มาแฮงเลยนะคะมาแฮงแซงโควิดได้เลยเพราะว่าหยังปีที่แล้วนะคะ work from home เฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะหลายๆคนบ่มีเวียกสิเฮ็ดไปหาลูกค้าทางนอกคือเก่าก็บ่ได้เพราะฉะนั้นการเบิ่ง YouTube มันเลยเฮ็ดให้เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วมันก็มีหลายคนที่คิดนะคะจั่งนุ่นเองก็คิดว่าเบิ่งเขาแล้วเขาได้เงินมีโฆษณากายหน้าจอมาปึ๊บเขาได้เงินแล้วมื้อนี้เฮาก็อยากลองที่จะเฮ็ดขึ้นมาเฮาก็อยากได้โฆษณาเขาเฮาก็อยากได้เงินจากการรีวิวสินค้าคือกันแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นเป็นอาชีพที่น่าสนใจค่ะเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปก่อนก็ได้นะคะถ้ายังบ่ทันได้อยากจริงจังแต่ว่าก็ยังบอกเลยว่าอาชีพยูทูบเบอร์หรืออาชีพรีวิวสินค้ามันเฮ็ดเงินได้อีหลีเด้นะคะบ่น่าพลาดบ่น่าพลาดแล้วเราสามารถที่จะเฮ็ดงานประจำควบคู่กับการเฮ็ดคลิปอัดคลิปลง YouTube รีวิวสินค้าได้เนาะแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆสามารถเฮ็ดเว็บไซต์ขายก็ได้อันนี้ผู้ใดเก่งอีหยังก็เฮ็ดไปเนาะขยายข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่2ต่ออีกจักหน่อยนะคะสำหรับคนที่ ในเมื่ออาชีพที่2มันมาแฮงแล้วเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ดแพลตฟอร์มการเฮ็ดคอนเทนต์ต่างๆเพราะฉะนั้นอาชีพที่มันจะไปต่อกันได้นะคะก็คือ คนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะอาชีพนักข่าวก็ยังไปต่อในกลุ่มที่ 2 ได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีความเก่งในด้านไอทีนะคะการออกแบบกราฟิกต่างๆนะคะการอัดคลิปวิดีโอต่างๆตัวนี้น่าสนใจนะคะถ้าผู้ใดที่เป็นสายข่าวเนาะเฮ็ดข่าวอยู่แล้วเนาะก็สามารถที่จะเอาข่าวของเจ้าของที่เจ้าของไปอัดคลิปมาได้แต่ละรอบเนี่ยเอามาลง YouTube เฮ็ดช่องเฮ็ดคอนเทนต์ของเจ้าของนะคะแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลเอาเนาะว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าของอาชีพที่2เนี่ยมันก็ไปเชื่อมหาคนที่ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปงามๆขายในแพลตฟอร์มที่เขาวางขายนะคะบ่ว่าสิเป็น Shutterstock แม่นบ่อ่านถูกบ่ล่ะเนาะก็สิหรือ Canva จังซี่นะคะก็สามารถที่จะไปถ่ายไปสร้างผลงานแล้วก็ไปวางขายในแพลตฟอร์มซุมหมู่นั้นได้เนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้น ความรู้ของเฮานะคะหรือบางคนเนี่ยมีแค่มือถือความรู้ของเฮากับการถ่ายรูปจากมือถือเนี่ยก็สามารถสร้างเงินได้คือกันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะฝากด้วยละกันเนาะสำหรับอาชีพที่2เกี่ยวกับการเฮ็ดแพลตฟอร์มต่างๆการเฮ็ดคอนเทนต์นะการเขียนบทความเขียนเว็บไซต์ขายนะคะหรือการเฮ็ดระบบนะคะในการคนไปบริการนะคะการรีวิวสินค้าของ YouTube นะคะไปลองคิดเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮาสิไปดีลกับคนที่เขาถ่ายคลิปลง YouTube แบบใดไปลองดีลกับเขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาถึงอันดับที่1แล้วพี่น้องนะผู้ใดที่อยากรู้อันดับที่1นะคะสำหรับใน8อาชีพรีวิว8อาชีพมื้อนี้นะคะอันดับที่1มาแฮงแล้วทุกเว็บไซต์นะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะก็คือระบบ e-commerce ว่าซั่นเด้นะคะระบบ e-commerce เกี่ยวกับนะ e-commerce คือหยังเกี่ยวกับเฮ็ดแอปมาเฮ็ดแอปเฮ็ด ออนไลน์จังซี้เนาะค่ะที่เกี่ยวข้องกับไอ้8อาชีพ 7-8 อาชีพที่เว้ามาก่อนหน้านี้บ่ว่าสิเป็นโลจิสติกส์ต่างๆนะคะการขนส่งนะคะซุม Shopee Lazada จังซี้จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะ Shopee Lazada อีหยังต่างๆนะคะการขายของออนไลน์เฮ็ดแอปมาสำหรับการซื้อของนะ ShopBack อีหยังจังซี้นะคะเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่มันสามารถที่ ผูกเชื่อมไปกับธุรกิจก่อนหน้านี้ได้คือกันธุรกิจหลายๆอันที่คนบ่สามารถเดินทางไปซื้อของได้อันนี้นะคะน่าสนใจเนาะเกี่ยวกับการเฮ็ดแอปพลิเคชันนะการเฮ็ดเมื่อกี้เว้าเรื่องการเฮ็ดเว็บไซต์คือแพลตฟอร์มต่างๆล่ะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าแอปพลิเคชันนั้นๆมาอยู่ในมือถือเฮ็ดให้คนดาวน์โหลดได้นะแล้วบังเอิญว่า เฮาเห็นแอปบางแอปบ่เวลาเฮาโหลดมามันมีโฆษณา นั่นแสดงว่าเขาก็ได้เงินจากค่าโฆษณาการเฮ็ดแอปนั่นคือกันแม่นบ่คะเวลาที่คนโหลดใส่ปุ๊บหนึ่งจำนวนยอดวิวมันขึ้นจำนวนยอดโหลดมันมีนะคะเขาก็ต้องเอาเงินนะคะบริษัทโฆษณาต่างๆก็ต้องเอาโฆษณาไปลงในแอปเขานะคะเพราะฉะนั้นนะมันเป็นช่องทางหรือเป็นทางเลือกหนึ่งนะที่สามารถที่จะเฮ็ดให้คนอยู่กับบ้านที่ตกงานอยู่เนี่ย แล้วก็มีการพัฒนาความรู้เจ้าของนะคะ อาจจะไปเบิ่ง YouTube ก่อน ไปเบิ่ง Google ก่อนนะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกเฮ็ดของเจ้าของนะคะ เป็นระบบอีคอมเมิร์ซหรือการวางขายสินค้าผ่านออนไลน์นะคะ ให้มันได้หลายๆนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจที่จะต้องเฮ็ดกับอีคอมเมิร์ซด้านการแพทย์และสุขภาพ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดค่ะ สำหรับคนที่ตกงานนะคะกำลังมองหางานกำลังคิดว่าสิเฮ็ดอิหยังดีสิขายอิหยังดีสิเฮ็ดจั่งใดลูก ถูกไล่ออกจากงานใหม่ๆ เงินก็ต้องกินต้องใช้ลูกผัวลูกเมียก็ต้องเลี้ยงนะคะ อาหาร3มื้อก็ต้องกินจั่งซี้เนาะข้าว3มื้ออาหาร3ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องกินต้องใช้นะค่าน้ำค่าไฟก็มาจั่งซี้แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดในเมื่อเงินมันบ่เข้านะคะการวางแผนการเงินอย่างง่ายๆเลยนะคะก็คือจะต้องหางานหรือหาอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เข้ามานะคะโดยที่เราลงทุนน้อยที่สุดนะคะอย่าฟ้าวไปเฮ็ดของใหญ่อย่าฟ้าวไปเฮ็ดอย่างใหญ่โตนะคะเรามีเท่าใดเราเฮ็ดตามนั้นก่อนอยากขายของสตรีทฟู้ดติอยากขายของข้างทางอาจจะต้องเริ่มเบิ่งนะจากหมูปิ้งมื้อละ20ไม้30ไม้เบิ่งก่อนนะคะเริ่มมีกำไรเริ่มมีเงินทุนหลายขึ้นเราก็ต้องค่อยขยับขยายนะคะขยายได้เอาไปสร้างแพลตฟอร์มไปสร้าง Facebook สร้าง LINE สร้างช่อง YouTube เฮ็ดอาหารที่เราเฮ็ดนี่ล่ะนะคะเราปิ้งหมูแบบใดนะคะอาจจะเริ่มจากแบบนี้ผู้ใดเฮ็ดขนมเค้กคุกกี้ได้ก็เฮ็ดเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะคะเฮ็ดไปนำอัดคลิปไปนำลง YouTube ไปพร้อมให้ว่า อาชีพของเราทุกอย่างที่เราตั้งใจจะเฮ็ดขึ้นมันสามารถล้อไปนำกันได้หมุนเวียนไปนำกันได้จั่งซี้แล้วสามารถสร้างเป็นเงินได้ในทุกๆโอกาสนะคะโอกาสหน้าเราสิมาเว้ากันใหม่นะคะว่าแล้วถ้าเรามีอาชีพหนึ่งนะคะที่จะเฮ็ดขึ้นมาแล้วเราสิไปต่อยอดจั่งใดให้มันมีเงินขึ้นมานะคะเพราะว่าหยังช่องนี้คือช่อง Money Many Money Money นะคะมีหลายแปลได้หลายเด้นะคะบางคนว่าเอ้าไอ้นุ่นคืออ่านว่า Money Money นะคะเพราะหยังให้มันพ้องรูปพ้องเสียงค่ะ Money Many แปลว่าเงินมากๆใช่ไหมแล้วก็ Money Money ก็คือเงิน Money เอิ้นมันมานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเอิ้นเงินเข้าหาเจ้าของไปพร้อมๆกันนะคะผู้ใดมีคำถามอีหยังสามารถคอมเมนต์ได้ถามได้เนาะผู้ใดที่อยากติดตามข้อมูลต่างๆนะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะเนาะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ